สวัสดีค่ะ กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลบ้านนาสารร่วมกับสสส ได้ดำเนินโครงการ จัดระบบบริการเทคนิคการแพทย์ สนับสนุนการเลิกบุหรี่ เราให้ความรู้ถึงพิษภัยของการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการเก็บข้อมูลการสูบบุหรี่ของผู้มารับบริการในกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลบ้านนาสาร และในคลินิกฟ้าใส เจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมมีความสามารถในการให้คำแนะนำในการเลิกบุหรี่ได้ มีการวัดระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ในลมหายใจ และมีการตรวจโคตินินในปัสสาวะ เมื่อเราตรวจโคตินินเสร็จแล้ว เราจะคีย์ข้อมูลลงในโปรแกรม Smoke Free MT ซึ่งจะมีการติดตามการวัดปริมาณ BCO พร้อมกับตรวจโคตินินในครั้งที่ 1 และในเดือนที่2เนี่ยก็จะวัดแค่ปริมาณ BCO เดือนที่ 4 วัดแค่ปริมาณ BCO และในเดือนที่ 6 เดือนสุดท้าย วัดปริมาณ BCO พร้อมกับตรวจโคตินินซ้ำ ถ้าผลเป็นลบก็แสดงว่าผู้ป่วยเลิกบุหรี่ได้แล้ว การตรวจโคตินินในปัสสาวะ เป็นวิธีการประเมินการสูบบุหรี่ที่มีความจำเพาะมากกว่าการวัดปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ในลมหายใจ ซึ่งเป็นการตรวจแบบ Rapid Test โดยอาศัยหลักการ อิมมูโนโครมาโตกราฟี โคตินินเป็นสารเมตาโบไลต์ของนิโคติน ภายหลังการสูบบุหรี่ นิโคตินในควันบุหรี่จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย โดยทางระบบทางเดินหายใจ เยื่อบุในช่องปากและผิวหนัง เมื่อนิโคตินเข้าสู่กระแสเลือด นิโคตินจะกระจายตัวไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะต่างๆ เช่น สมอง ทางเดินอาหาร หัวใจ และหลอดเลือด โดยนิโคตินจะถูกเปลี่ยนสภาพที่ตับเป็นส่วนใหญ่ และจะเปลี่ยนไปเป็นนิโคตินิน ซึ่งจะถูกขับออกทางปัสสาวะ โคตินินเป็นสารที่มีค่าครึ่งชีวิตหรือ half life ที่ 16-18 ชั่วโมง ซึ่งยาวนานมากกว่านิโคตินที่มีค่าครึ่งชีวิตที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง และจะมีระดับความเข้มข้นในเลือดสูงกว่านิโคติน ดังนั้นตรวจวิเคราะห์ผู้สูบบุหรี่จึงนิยมใช้การวัดปริมาณนิโคตินในเลือด น้ำลายหรือปัสสาวะเพื่อใช้ยืนยันว่าผู้ป่วยได้รับนิโคตินในร่างกาย ใช้หลักการทางอิมมูโนเอสเซแบบขั้นตอนเดียว ซึ่งใช้ปฏิกิริยาการแย่งจับระหว่างแอนติเจนของโคตินินในปัสสาวะกับแอนติบอดีต่อโคตินินที่ติดฉลากด้วย colloidal gold และโคตินินที่ถูกตรึงไว้บนแผ่นทดสอบ ที่ทำด้วยไนโตรเซลลูโลส เรียกปฏิกิริยานี้ว่า Competitive Binding Immunoassay วิธีการตรวจ เราจะวางชุดทดสอบไว้บนพื้นราบที่สะอาด บันทึกชื่อหรือ HN ของผู้ป่วย ที่ต้องการตรวจลงบนชุดทดสอบ ดูดปัสสาวะขึ้นมาและค่อยๆหยดตามแนวตั้งฉากในหลุมทดสอบ ระวังไม่ให้เกิดฟองอากาศ ตะกอนปัสสาวะ ประมาณ 3 ดรอปหรือ 120 ไมโครลิตร จากนั้นจับเวลาและอ่านผลตามคู่มือการใช้หรือประมาณ 5 นาที ไม่ควรอ่านผลการทดสอบเมื่อเลยเวลาที่ระบุไว้ในคู่มือการใช้งานหรือไม่ควรอ่านหลังจาก 10 นาทีไปแล้ว การแปลผลเมื่อตรวจพบโคตินินในร่างกาย แสดงว่า positive จะบอกได้ว่าผู้รับการตรวจได้บริโภคบุหรี่ไม่เกิน 4 วันก่อนเก็บปัสสาวะ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าสูบเองหรือได้รับจากควันบุหรี่มือสอง หรือได้รับจากอากาศเข้าสู่ร่างกาย หรือไม่สามารถบอกได้ว่าการสูบบุหรี่ครั้งนี้มีปริมาณมากหรือน้อยหรือติดหรือไม่ติดบุหรี่ และการตรวจไม่พบโคตินินในร่างกาย negative บอกได้ว่าผู้รับการตรวจไม่ได้สูบบุหรี่หรือไม่ได้บริโภคบุหรี่ ผู้รับการตรวจบริโภคบุหรี่ก่อนหน้ารับการตรวจปัสสาวะหลายวันจนปริมาณนิโคตินที่ค้างอยู่ในปัสสาวะเหลือน้อยกว่า 200 นาโนกรัม per ml ผู้ป่วยรับประทานอาหารบางอย่างหรือยาบางชนิดที่มีผลต่อความเป็นกรดด่างของปัสสาวะ เนื่องจากนิโคตินจะถูกขับออกทางปัสสาวะเพิ่มขึ้นหากปัสสาวะที่มีความเป็นกรดสูง แต่จะลดลงหากปัสสาวะที่มีความเป็นด่างสูง ผู้ที่รับการตรวจดื่มน้ำปริมาณมากๆ ก็จะทำให้โคตินินเจือจางลงได้ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้เราไม่สามารถตรวจวัดค่าปริมาณ BCO จากลมหายใจได้ เพราะมันจะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อ เราจึงใช้วิธีการตรวจโคตินินในปัสสาวะ ซึ่งสามารถใช้ในการตรวจคัดกรองและติดตามผู้เข้าร่วมโครงการ จึงทำให้โครงการสามารถดำเนินการต่อไปได้ ลดความเสี่ยงและการแพร่กระจายของโควิด-19 ซึ่งถือเป็นข้อดีของการตรวจโคตินินในปัสสาวะ อีกทั้งในกลุ่มของผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ที่ไม่สามารถวัดระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ในลมหายใจได้ เราสามารถใช้วิธีการตรวจโคตินินเป็นตัววัดได้ บุหรี่ไฟฟ้ามีกลไกการทำงานที่ไม่มีกระบวนการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ธรรมดา ทำให้ผู้สูบลดความเสี่ยงที่จะได้รับสารที่เป็นอันตรายจากการเผาไหม้บางตัว เช่นน้ำมันดินหรือทาร์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งและโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ แต่ในบุหรี่ไฟฟ้าก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ไม่แพ้กันกับบุหรี่ธรรมดา นอกจากนี้ยังมีบางงานวิจัยที่ระบุ ว่าไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้ามีขนาดอนุภาคที่เล็กกว่าบุหรี่ธรรมดาทำให้สามารถถูกสูดเข้าไปในปอดได้ลึกมากกว่า อนุภาคที่เล็กนี้จะจับเข้ากับเนื้อเยื่อปอด และดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้รวดเร็ว และยากที่กลไกธรรมชาติของร่างกายจะขับออกมาได้ ดังนั้นการตรวจวัดคาร์บอนมอนอกไซด์ในลมหายใจ จึงเป็นข้อจำกัดในกลุ่มที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า การตรวจโคตินินในปัสสาวะจึงเป็นตัวช่วยสำคัญในการตรวจคัดกรองและติดตามผู้สูบบุหรี่หรือผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งในโครงการนี้สสส.ได้ให้งบประมาณในการซื้อชุดตรวจโคตินินให้กับทุกโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการนี้ จึงขอเชิญชวนโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งเข้าร่วมโครงการ เข้าร่วมเครือข่าย วิชาชีพเทคนิคการแพทย์เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ด้วยกันนะคะ